พบกันทุกเช้าครับ TeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับ อังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เช้านี้เป็นอากาศดีๆนะเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็ ก่อนแรกเลยก็ฝากก่อนนะครับ ผู้อุปถัมภ์ช่องอย่างเป็นทางการนะ ไม่ว่าจะเป็น ลูมคอฟฟี่บูมโกโก้พลัสนะครับ หรือแม้จะเป็น วิตามินซีนะบูมวิตามินซีนะครับ ช่วงนี้สุขภาพเราค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้กับทั้งอากาศ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวฝนนะก็ต้องดูแลกันดีๆ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฟุตบอลโลกเริ่มแล้วนะครับ 20 ก็จะเริ่มเตะเป็นแมตช์แรกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club หน่อย เพราะตอนนี้ เป้าหมายของช่องนะตอนนี้ต้องการที่จะเข้าไปเป็นโปรแกรม partner กับ YouTube จริงๆนะ เรายังขาด สมาชิกที่มา follow up นะครับ เข้ามา Subscribe ในอีกประมาณสัก 500 เพื่อที่ได้พุ่งถึง 1,000 นะครับ แล้วก็เวลาการรับชมนะเขาต้องการ 4,000 ชั่วโมงนะ ตอนนี้อยู่ที่ 1,800 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ต้อง รบกวนให้พี่น้อง FC นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แนะนำเพื่อนๆด้วย รวมทั้งถึงการเข้าชมคลิปของตัวของTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยนะครับ รบกวนดูกันเยอะๆหน่อยเนาะเพื่อที่จะให้ เวลาของชั่วโมงมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ 1,000 คนกับอีก 4,000 ชั่วโมงนะก็เป็นเป้าหมายของTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ก็เมตตาช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยเพื่อที่จะได้ สรรหาสิ่งดีๆนะครับ มาพูดคุยกันแบบ ง่ายๆ ฟังง่ายๆ ฟังเข้าใจง่ายๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับ วันนี้แรกเริ่มเดิมทีตั้งใจจะพูดถึง 10 นักเตะ Arsenal ที่จะไปลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์ใน อีกอาทิตย์หน้านี้นะครับ แต่ว่า มันเป็นกระแสที่ ร้อนแรงมากเมื่อวานนี้นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตมาพูดคุยใน ระดับเนื้อข่าวพูดคุยกัน แบบไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับ แล้วก็จะไม่ออกความเห็นว่าอันไหนถูกอันไหนผิด นะ แล้วก็ คงจะต้องคุยกันหน่อย เพราะว่าเรื่องนี้มันก็มีตัวอย่างหลาย ๆ ที่นะครับ Arsenal เองก็เคยมีปัญหานี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ CR7 นะครับคริสเตียโน โรนัลโด นักเตะยอดนักเตะของโลกเลยนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คงไม่ต้องพูดถึงความสามารถ คงไม่ต้องพูดถึง รางวัล trophy ของที่พี่คริสเตียโน โรนัลโดหรือ CR7 ที่ได้รับทุกคนคงประจักษ์ถึงความเก่งกล้าสามารถของเขาอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่พี่โด ต้องใช้คำว่าระเบิดพีชีพทิ้งบอมนะใช้คำว่าทิ้งบอมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานที่ไปออกรายการของ เพียสมอร์แกนนะก็มีหลายคนโยงเพราะว่าเพียสมอร์แกนเองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้แบบ hardcore ของ Arsenal เลยนะแล้วก็เป็นพิธีกรฝีปากกล้านะครับ เป็นกรรมการหนึ่งใน British Got Talent ของประเทศอังกฤษ แล้วก็เป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยก็ได้เชิญพี่โดได้ไปพูดคุยถึงสัมภาษณ์แล้วก็ได้คุยกัน ก็หลายท่านคงทราบแล้วแหละว่าพี่โดพาดพิง อะไรถึง เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างเกี่ยวกับสโมสรด้วยเกี่ยวกับอดีตเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับก็ หลายอย่างที่ฟังแล้วสำหรับเราคนนอกนะเราไม่ได้เป็นแฟนผี เราไม่รู้อันไหนจริงไม่จริงนะครับแต่ถ้าเผื่อถ้าเขากล้าพูดออกมาแบบนี้ถ้าอันไหนจริงสโมสรคงจะต้องรีบไปปรับปรุง นะอันไหนไม่จริงก็คงจะต้องมีการฟ้องร้องหรือมีการดำเนินการอะไรไป นะครับหลายประเด็นที่พี่โดได้พูดคุยแล้วก็คิดว่าหลายท่านคงได้ฟังและรู้รายละเอียดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามซ้อมไม่ว่าจะเป็นของ ระบบฟิตเนสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสระว่ายน้ำระบบโภชนาการนะที่เขาเคยพูดว่าโอ้โหตั้งแต่เขาออกไปจนเขากลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิมในขณะที่สโมสรรอบข้างเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะเรื่องระบบปัญหาการจัดการ เรื่องของแกรี่เนวิลเรื่องของเวโรนี่ที่เขาได้พาดพิงไป แม้กระทั่ง เรื่องของ ลาฟลังนิกนะครับไปจนกระทั่งอีริกเทนฮากนะผู้จัดการทีมปัจจุบันเขาก็ได้พาดพิงอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ไปหาอ่านกันได้ผมคงจะไม่ลงรายละเอียดนะตอนนี้นะครับสิ่งที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดำเนินการเป็นอย่างแรกก็คือนะครับ สั่งปรับเงินคริสเตียโนโรนัลโดและเป็นจำนวนเงิน1ล้านปอนด์ก็ตีประมาณสัก40 43 44ล้านบาท ประมาณนี้อันนี้คือโทษเบื้องต้น แต่อย่างอื่นที่จะทำต่อไปก็รอแถลงการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละกันนะครับ มาพูดถึง Arsenal มั่ง Arsenal เคยมีข่าวอย่างนี้ครับปัญหาภายในห้องแต่งตัว ปัญหาสำหรับ ความมีนักเตะที่จะเริ่มทำตัวเหนือสโมสร ในศัพท์เขาใช้คำว่าอีโก้นะครับอีโก้สูง ทำลายบรรยากาศในห้องแต่งตัวแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งก๊วนนะกินอาหารก็ ต่างคนต่างกินก๊วนใครก๊วนมันประมาณนี้ นะไม่ว่าจะเป็นก๊วนของโอซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊วนของ อะไรนะเกนดูซี่ก๊วนของลากาแซตก๊วนของโอบาเบยองนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องมันเป็นจริง จากสารคดี You Are Nothing ของ Arsenal ที่เราได้ดูกันไปนะหลายคนก็ดูก็คงจะเห็นหลายๆช็อตหลายๆที่มิเกล อาร์เตต้าได้เคยออกมาพูด แล้วก็ เขาเริ่มที่จะสลายขั้วต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้วของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะเริ่มทำตลอด 3-4 ปีที่เขาอยู่มาเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับอะไรที่มันเริ่มส่อแววสัญญาว่าจะทำให้เกิดบรรยากาศไม่ดีเขาก็เริ่มที่จะเอาออกไปแล้วนักเตะหลายคนก็ต้องออกไปนะแล้วก็หลายคนก็ถูกยืมตัวนะครับบางคนเข้ามาโดยที่แบบคลุมเครือมีการติดสินบนอะไรไปเนี่ยเขาก็รีบจัดการเพราะตอนนี้ Arsenal เราอยู่ในช่วงของ การทำงานที่เป็นระบบโดย จอร์จ โคเรนเก้จับมือคู่กับ คุณวินัยนะที่เป็น ถ้าหลายคนจะดูก็คือเป็นค่อนข้างคล้ายๆคนอินเดียมีเชื้อสายอินเดียนะครับก็จับคู่กันดูแลเรื่องของ ระบบการบริหารเบื้องบนเรื่องของการเงินเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับระบบการจัดการแล้วก็มีเอดูนะครับเพิ่งเป็นประธานฝ่ายเทคนิคจับมือคู่กับมิเกลอาร์เตต้าในการเรื่องของดูแลนักเตะจะเอาใครเข้าเอาใครออกเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นระบบแล้วก็เริ่มส่งผลนะบรรยากาศนักเตะบรรยากาศทุกอย่างมันดีหมดนะครับก็ ไม่อยากให้บรรยากาศของ Arsenal เป็นแบบนั้นเนาะประมาณนี้นะครับก็ อย่างที่บอกคงไม่ก้าวล่วงแต่ว่าสิ่งไหนที่เขาพูดมาและเป็นความจริงสโมสรแมนยูก็คงจะต้อง รีบไปดำเนินการแก้ไขนะครับเพราะว่าโอ้โหสิ่งนี้ มันจะมาจากปากของซูเปอร์สตาร์แล้วก็สโมสรก็เป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลกก็ประมาณนี้คงจะต้องมีการแก้ไข นะ ก่อนจบวันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำหนังเรื่องหนึ่งนะครับหนังเรื่องหนึ่งซึ่งออกมาได้ประมาณนะผมว่าสัก10 ปีแล้วมั้ง10 ปีบวกได้แล้วครับ เป็นหนัง อังกฤษเป็นหนังฮอลลีวูดนะครับ หนังชื่อว่า Goal G O A L Goal มันจะมีออกมา2 Goal คือ Goal 1 กับ Goal 2 หลายท่านคงได้ดูกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งหลายท่านถ้ายังไม่ดู กลับไปดูใน YouTube ผมว่าน่าจะมีอยู่ Goal หนังชื่อ Goal ครับเกี่ยวกับฟุตบอลเลยเกี่ยวกับ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะเป็นเรื่องของนักฟุตบอลพเนจรจากเม็กซิโกเม็กซิกันเป็นชาวเม็กซิกันเข้ามา แสวงหาความท้าทายกับ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ด้วยอะไรต่างๆความเป็นนักสู้ความเป็นทีม ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูนะครับจุดใหญ่ใจความที่ผมได้จากเรื่องนี้ผมชอบมากที่สุด เรื่องของผลแพ้ชนะเรื่องของดราม่าอะไรนั้นมันเป็นเรื่องของความเป็นฮอลลีวูดนะครับแต่ เนื้อหาใจความที่ผมชอบจริงๆมันเป็นอยู่ วลีอยู่ wording word เดียวเลย ที่ ผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะตอนนั้นนะครับแสดงโดยใครหลายคนนะผมจำชื่อไม่ได้แต่คนนี้แสดงหลายทีมากได้พูดกับ พระเอกของเรื่องรู้สึกจะใช้ชื่อว่านูเนสมั้งนะถ้าจำไม่ผิดชื่อนูเนส เขาสอนนักเตะเขาฝังทัศนคติของนักเตะด้วยคำพูดวลีเดียวนะครับซึ่งทำให้ผมจำมาถึงจนวันนี้ เขาบอกว่า ชื่อข้างหลัง ของนักเตะ มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าปราศจาก อาร์มบนเสื้อ เพราะฉะนั้น อาร์มบนเสื้อนี้แหละ มีความหมายมากกว่าชื่อของข้างหลังของคุณ เขาสื่อสารก็คือสโมสรเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าแน่นอนทำยังไงก็ได้ให้สมกับที่คุณได้รับ อาร์มตัวนี้มาประดับอยู่บนหน้าอก ไม่มีนักเตะคนไหน ที่จะยิ่งใหญ่กว่าสโมสร ประมาณนี้นะครับก็ ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันถึงเรื่องของ นักเตะ Arsenal ที่ไปลุยฟุตบอลโลกนะครับก็ขอภาวนาให้อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย กับสโมสร Arsenal สโมสรที่เรารักละกันเมื่อวานนี้กูรูหลายคนนะครับทั้งของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้หลายๆคนเลย ถล่มโดแบบไม่เลี้ยงเลยนะครับดูทรงและถล่มโดมากเลยก็น่าเห็นใจนักเตะคนหนึ่งนะครับเราก็อยู่สายกลางแล้วกันเราไม่เข้าข้างใครก็อย่างที่บอกครับอันไหนดีก็เราก็น่าจะเอามาปรับปรุงนะอันไหนไม่ดีที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดก็มันเป็นวินัยอ่ะนะมันเป็นวินัยอันไหนไม่ควรพูดก็ รับรู้ไว้แล้วกันก็อย่างที่บอก สโมสรตาสโมสรบนหน้าอกมันสำคัญกว่าเสื้อสำคัญกว่าชื่อบนข้างหลังแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับเหมือนกันนะอย่างที่บอกครับต้องการที่จะ มียอด Subscribe ถึง 1,000 คนให้ไวที่สุดตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งก็ต้องขอความเมตตาจากพี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แนะนำเพื่อนๆด้วย แล้วก็การเข้าชมนะครับเข้ามาดูแล้วดูให้จบหน่อยประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีเองนะครับเพื่อที่จะได้ถึง 4,000 ชั่วโมงไวๆเพราะตอนนี้อยู่ที่ 1,800 นะก็ขอกันตรงๆตรงนี้แหละนะอยากให้ช่วยสนับสนุน ช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะมาพูดคุยกันนะวันนี้ก็ใส่เสื้อของบราซิลนะ Arsenal ก็มีตัวแทน2คนก็คือกาเบรียลเจซุสกับกาเบรียลมาเตเนลลี่นะครับที่เป็นตัวแทนทีมชาติบราซิลเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปเก็บตัวเข้าแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับหลายท่านก็คงจะดูกันในตามภาพละกันนะครับพบกันพรุ่งนี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ